สวัสดีค่ะ พบกับรายการขั้นกูคู่กัน Forever อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคือ จะมา react อ่า คือคือไม่เชิง react หรอก จะมารีจะมาเล่าเรื่องอ่าที่ ที่น้องไว้นะคะ ไป เป็นกัปตันพี่ไบร์ทใน StartDee นะคะ คือมุกก็ดูรายการสดอยู่เหมือนกันคืนเนี้ย มันเริ่มสองทุ่มนะคะ แล้วก็มาตาก็ยังไม่นอนก็เลยชวนมาตามาดูด้วย แล้ว คือเมื่อกี้อะค่ะ มาตา เขาปวดฉี่จะเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็ดูพี่ไม้พี่ไบร์ทอยู่แล้วเขาก็บอกให้มุกเนี่ย กด stop พี่ไบร์ทไว้ด้วยนะ เดี๋ยวมาตาจะกลับมาดูพี่ไบร์ทต่อ คือมาตาจะไปห้องน้ำก่อนแล้วก็กลับมาดูพี่ไบร์ทต่อ แต่ว่ามาตาไม่รู้หรอกค่ะมันคือรายการสด เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดู react พี่ไบร์ทพร้อมๆกันนะคะ
นี่โอ้โห
เราต้องบอกว่าวันนี้มาทำหน้าที่เป็นกัปตันนะ
ครับ
ครับผม
เตรียมตัวมาดีไหมครับ
โอ้เตรียมตัวมากๆครับจริงๆก็ช่วงเช้าตอนที่นั่งรถมาก็ทบทวนในแอป StartDee ตลอดครับเมื่อกี้ก่อนเข้าห้องน้ำจะเข้าเซตก็ยังทำข้อสอบอยู่เพื่อมาแข่งวันนี้โดยเฉพาะครับ
นี่ โอ้โหสุดๆไปเลยจริงๆนะนี่แหละครับผมกับกัปตันพี่ไบรท์นะฮะทำงานไปด้วยแล้วก็ตั้งใจทบทวนบทเรียนไปด้วยเป็นตัวอย่างที่ดีของน้องๆมากๆเลยจริงๆเนอะอ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาเข้าภารกิจแรกของเราในวันนี้กันเลยนะฮะแน่นอน
อืม ใช่
ได้
ว่ากัปตันของ StartDee เนี่ยเขาจะต้องให้คำแนะนำกับน้องๆนักเรียนได้
อืม
วันนี้ครับทาง
ร่วมชม
นี่เป็นสำหรับของพี่ไบร์ทนะคะ เราเอาดีดีกว่า
อืม
ใครนะคะ เคยเป็นคนติววิชาเคมีให้เพื่อนๆ จนตัวเองเนี่ยความ